สวัสดีค่ะ เป้พัชวินนะคะ วันนี้เป้จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาชมโครงการ ASHTON ASOKE ค่ะ ซึ่งตั้งอยู่บน Prime Area ใกล้แยกอโศก และเชื่อมกับสถานีรถไฟฟ้าถึง สอง สายด้วยกันค่ะ ค่ะสำหรับรถไฟฟ้าสายแรกนะคะ จะเป็น MRT สถานีสุขุมวิททางออกประตูหนึ่ง ซึ่งเป้ยืนอยู่ณตอนนี้ ซึ่งห่างจากโครงการเพียงแค่ ยี่สิบ เมตร สถานีรถไฟฟ้าสายที่ สอง จะเป็น บี ที เอส สถานีอโศกค่ะ อยู่ห่างจากโครงการเพียง สองร้อยสามสิบ เมตร ผู้พักอาศัยสามารถเดินผ่านเมโทรมอลล์ไปยัง บี ที เอส และ Terminal ยี่สิบเอ็ด ได้อย่างสะดวกสบาย โดยบริเวณด้านล่างของเมโทรมอลล์นะคะ มีร้านค้าและสิ่งอำนวยความสะดวกมากกว่า ยี่สิบ ร้านค้าค่ะ หากพูดถึงทำเลอโศก ถือว่าเป็นศูนย์กลางความเจริญในหลายด้านนะคะ เป็นทำเลของการอยู่อาศัย และเป็นที่ตั้งของโครงการอาคารสำนักงานขนาดใหญ่ รวมถึงห้างสรรพสินค้าและร้านค้าต่างๆ เพราะเป็นที่ตั้งของสถานี interchange ระหว่างรถไฟฟ้าสองสาย คือสายสถานี MRT สุขุมวิทและรถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีอโศก ทำให้ทำเลนี้ถูกรายล้อมด้วยสถานที่สำคัญ อาทิเช่นนะคะ ห้างสรรพสินค้า Terminal ยี่สิบเอ็ด เอ็มควอเทียร์ The Emporium โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยศรีนครินทราวิโรฒและอาคารสำนักงานชื่อดัง เช่น ตึก Interchange Tower และ Exchange Tower ค่ะ และในตอนนี้นะคะ เป้พาท่านผู้ชมนะคะ เข้ามาอยู่ในโครงการ ASHTON ASOKE แล้วค่ะ สังเกตได้ว่านะคะ บริเวณรอบๆของโครงการมีต้นไม้ พื้นที่สีเขียวรายล้อม น่าพักอาศัยมากเลยค่ะ โครงการ ASHTON ASOKE เป็นอาคารสูงทั้งหมด ห้าสิบ ชั้น มีทั้งหมด เจ็ดร้อยแปดสิบสาม ยูนิต ตั้งอยู่บนทำเลพื้นที่ของโครงการอยู่ที่ สอง ไร่กว่าค่ะ สังเกตได้ว่าบริเวณด้านหน้าโครงการนะคะ เราจะมีระยะร่นกว่า เจ็ดสิบ เมตร จากถนนหลัก จะทำให้ผู้พักอาศัยรู้สึกว่าโครงการที่นี่เป็นโครงการที่มีความเป็นส่วนตัวและน่าพักอาศัยค่ะ และการออกแบบของอาคารที่นี่นะคะ ภายใต้คอนเซปต์ Serenity Design ค่ะ สังเกตได้ว่าตัวอาคารมีความสูง ล้ำสมัย ดูเด่นเป็นสง่ามากเลยค่ะ พื้นที่อาคารจอดรถของที่นี่เริ่มต้นที่ชั้น หนึ่งถึงเก้า ค่ะ ส่วนที่พักอาศัยเริ่มต้นที่ชั้น สิบ เป็นต้นไป และอีกหนึ่งอย่างที่เป้ต้อง present เลยนะคะ ที่นี่เรามีระบบ อี วี Charger แล้วก็ที่รองรับจอดรถของซุปเปอร์คาร์ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูข้างในกันเลยค่ะ และโครงการที่นี่นะคะ โครงการ ASHTON ASOKE พื้นที่ส่วนกลางของเรามีการออกแบบให้ดูหรูหรา ครบครัน และมีความสะดวกสบายให้กับผู้พักอาศัยค่ะ และในตอนนี้นะคะ เป้พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ชั้น ground floor ค่ะ บริเวณด้านนี้จะเรียกว่า Semi Outdoor Lobby นะคะ สังเกตได้ว่าจะมีพื้นที่นั่งนะคะ ที่เรียกว่า Sunken Seat ค่ะ แล้วก็จะมีบ่อน้ำต้นไม้นะคะ เวลาผู้พักอาศัยมานั่งตรงนี้นะคะ จะทำให้รู้สึกถึงความโปร่งโล่งสบายนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกเย็นสบายใกล้ชิดกับธรรมชาติอะค่ะ ค่ะ และถัดมาจากโซน semi outdoor นะคะ บริเวณด้านในด้านนี้นะคะ จะเป็นบริเวณล็อบบี้ double volume ค่ะ การออกแบบของที่นี่เน้นเพดานสูงทำให้รู้สึกโล่งโปร่งสบายนะคะ ส่วนด้านซ้ายมือด้านนี้นะคะ จะเป็นห้อง meeting room ใหญ่ค่ะ ใช้รองรับสำหรับลูกบ้านที่ต้องการประชุม หากต้องการใช้บริการสามารถจองได้ที่นิติบุคคลของโครงการ ASHTON ASOKE ค่ะ ค่ะ และบริเวณล็อบบี้นี้นะคะ จะเชื่อมโยงเข้าสู่โถงลิฟต์เพื่อขึ้นไปยังที่พักอาศัยค่ะ ค่ะ และสำหรับท่านที่มีความกังวลเรื่องลิฟต์โดยสารนะคะ ที่นี่เรามีลิฟต์โดยสารรองรับถึง หก ตัวด้วยกันค่ะ และก็แยกโซนเป็น low zone และ high zone ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่เราให้ความสำคัญกับผู้พักอาศัยมากนะคะ คือเรื่องของระบบลิฟต์ล็อกชั้น เพื่อความเป็นส่วนตัวของผู้ที่พักอาศัย ลิฟต์โดยสารอันนี้จะถูกจอดที่ชั้นที่พักอาศัย ชั้นส่วนกลางและอาคารจอดรถเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวยังไงเป้จะพาไปชมส่วนกลางบริเวณด้านบนนะคะ ตามเป้มาเลยค่ะ ค่ะ และในตอนนี้นะคะ เป้พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณชั้นส่วนกลางที่ชั้น สามสิบห้า ค่ะ ด้านนี้จะเป็นสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือนะคะ มีความยาวมากถึง สามสิบแปด เมตร ซึ่งผู้พักอาศัยสามารถออกกำลังกายได้อย่างจริงจังนะคะ อีกทั้งไฮไลท์ด้วยนะคะ ที่นี่มีsunken seat เป็นจากุชชี่นะคะ ผู้พักอาศัยสามารถนอนหรือนั่งแช่ตัวเพื่อชมวิวเมืองได้อย่างสะดวกสบายค่ะ ค่ะ และในตอนนี้นะคะ จากอีกฝั่งจากสระว่ายน้ำนะคะ บริเวณด้านนี้จะเป็นห้องฟิตเนสออกกำลังกายของผู้พักอาศัยนะคะ สังเกตได้ว่าตัวของกระจกถูกออกแบบให้เห็นวิวเมืองกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ องศา บริเวณด้านข้างของห้องฟิตเนสเราจะมีห้อง steam room และ sauna room เพื่อรองรับกับผู้พักอาศัยด้วย แต่ยังไงเดี๋ยวเป้พาไปดูที่ชั้น สามสิบห้า เอ็ม นะคะ จะมีห้อง Library Room แล้วก็ Social Club ด้วยค่ะ ค่ะ และในตอนนี้นะคะ เป้พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ชั้น สามสิบห้า เอ็ม ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะจะมีห้อง Library Room แล้วก็ห้อง Social Club ค่ะ ในส่วนของ Library Room นะคะ ผู้พักอาศัยสามารถนั่งทำงานอ่านหนังสือหรือมานั่งเล่นชมวิวเมืองก็ได้ค่ะ ส่วนห้อง Social Club บริเวณด้านในนะคะแล้วมีบอร์ดเกมให้ตัวผู้พักอาศัยเล่น แล้วก็รวมถึงโต๊ะพูลด้วยค่ะ และในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเป้จะพาท่านผู้ชมไปดูห้องตัวอย่าง ซึ่งของโครงการเรามีอยู่ สอง ขนาดด้วยกัน ทั้งห้อง one bedroom แล้วก็ two bedroom ขนาดห้อง one bedroom จะมีขนาดไซส์ สามสิบ และ สามสิบสี่ ตารางเมตร และห้อง two bedroom นะคะ จะเป็นไซส์ หกสิบสี่ ตารางเมตร ซึ่งเป็นห้องไฮไลท์ของโครงการ ยังไงเดี๋ยวเป้พาท่านผู้ชมไปดูด้วยกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ และที่โครงการ ASHTON ASOKE นี้นะคะ เราใส่ใจทุกรายละเอียดในการออกแบบค่ะ ที่นี่เรามีการออกแบบ atrium นะคะ ที่เป็นช่องแสงเพื่อให้ที่แสงจะได้สาดส่องเข้ามาบริเวณโถงทางเดินนะคะทำให้ผู้พักอาศัยรู้สึกถึงความโปร่งโล่งสบายนะคะ ชั้น atrium นะคะ จะมีชั้นเฉพาะที่ลงท้ายด้วยเลขหนึ่งกับเลขหกเท่านั้นค่ะ ค่ะและห้องตัวอย่างห้องแรกของโครงการนะวันนี้ที่เป้จะพามาชมนะคะเป็น type ขนาด สามสิบ ตารางเมตรค่ะซึ่ง layout นี้นะคะจะเป็น layout พิเศษนะคะตัวของห้องนะคะจะแยกโซนระหว่างห้องนอนกับห้องนั่งเล่นอย่างชัดเจนโดยมีกำแพงกั้นนะคะเริ่มจากบริเวณด้านหน้าก่อนแล้วกันนะคะด้านหน้าของตัวประตูนะคะแล้วจะมีระบบ digital door lock นะคะเป็นของยี่ห้อเยลอยู่แล้วนะคะส่วนด้านซ้ายมือนี้ค่ะจะเป็นตู้เก็บของนะคะตู้เก็บของอันนี้นะคะก็จะมีโซนที่เก็บตู้รองเท้านะคะแล้วก็ด้านนี้จะเป็นเก็บของอเนกประสงค์นะคะ การบิ้วของตู้นี้นะคะสามารถเก็บได้จริงจนสุดเพดานเลยค่ะ ส่วนบริเวณด้านขวามือนี้นะคะจะเป็นชุดครัวนะคะทางโครงการก็จะ built-in ให้จนครบทั้งหมดนะคะมีเตาเราใช้ของ Mex นะคะและเครื่องดูดอากาศก็จะเป็นของ Mex เช่นกันค่ะส่วนทางด้านนี้นะคะบริเวณกำแพงนะคะตอนลึกอันนี้บริเวณรอบห้องนะคะเราจะมีการติดวอลเปเปอร์เป็นโทนสีครีมแล้วก็จะมีม่านให้อีกหนึ่งชั้นนะคะ ด้านในที่เป็นโซนห้องนอนนะคะห้องนี้นะคะบริเวณระเบียงนะคะที่เรียกว่า semi outdoor ค่ะก็จะอยู่บริเวณตรงโซนห้องนอนนะคะก็สามารถใช้พื้นที่ได้จริงนะคะส่วนด้านขวาด้านนี้นะคะห้องนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะห้องน้ำเราจะมีให้พร้อมสุขภัณฑ์ครบครันทั้งหมดนะคะแล้วก็มีในส่วนของตู้เสื้อผ้านะคะ ส่วนด้านนี้นะคะเป้อยากให้มาดูไฮไลท์ค่ะห้องด้านนี้นะคะเฉพาะ type สามสิบ ตารางเมตรเท่านั้นนะคะที่หันด้านทิศตะวันตกนะคะจะเห็นวิวทางด้านสวนลุมนะคะเพลินจิตนะคะจนถึงตึกใบหยกเลยค่ะซึ่งวิวค่อนข้างสวยนะคะเป็นโซน city view ค่ะและลำดับถัดไปนะคะเดี๋ยวเป้จะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูห้อง type ขนาดห้องนอนเหมือนกันแต่เป็นขนาดใหญ่ขึ้นเป็นไซส์สามสิบสี่ ตารางเมตรค่ะไปกันเลยค่ะ ค่ะและในตอนนี้นะคะเป้พาท่านผู้ชมนะคะมาดูห้องตัวอย่างขนาดไซส์สามสิบสี่ ตารางเมตรกันค่ะความพิเศษของห้องนี้นะคะเราจะมีให้ทางลูกค้าเลือกนะคะทั้งห้องทางด้านทิศตะวันออกและตะวันตกค่ะเราจะมีในส่วนของ semi outdoor แล้วก็มี sliding door กั้นระหว่างห้องนอนและห้องนั่งเล่นค่ะจะทำให้ห้องดูเปิดกว้างและโล่งโปร่งสบายนะคะโซนด้านในนะคะสามารถ decorate พื้นที่เพิ่มมีในส่วนของ sofa bed นั่งเล่นนะคะบริเวณมุมของตัวกระจกนะคะแล้วก็มีในส่วนของเตียงโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็ตู้เสื้อผ้านะคะห้องนี้นะคะสามารถบิวตู้เสื้อผ้าได้ถึงสองฝั่งอะค่ะลูกค้าบางท่านอาจจะมีเสื้อผ้าค่อนข้างเยอะนะคะสามารถเก็บและใช้พื้นที่ใช้สอยได้จริงนะคะและโซนด้านในก็จะเป็นของบริเวณของห้องน้ำค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเป้พาคุณผู้ชมนะคะมาอยู่ที่ห้องขนาดสองห้องนอนนะคะเป็นไซส์หกสิบสี่ ตารางเมตรค่ะ ค่ะขนาดสองห้องนอนของที่นี่นะคะไซส์หกสิบสี่อันนี้คือห้องไฮไลท์ของโครงการนะคะบริเวณรอบๆนี้นะคะโซน living area ค่ะจนถึงห้องนอนใหญ่นะคะจะเป็นวิวกระจกโค้งขนาดสองร้อยเจ็ดสิบองศาซึ่งผู้พักอาศัยสามารถ take view ได้รอบด้านค่ะค่ะส่วนห้องไฮไลท์หกสิบสี่ตารางเมตรนี้นะคะตอนนี้นะคะมีว่างเพียงสามยูนิตสุดท้ายนะคะซึ่งเป้ขออุบไว้หน่อยนะคะว่าโครงการที่นี่นะคะห้องหกสิบสี่ตารางเมตรนะคะหนึ่งฟลอร์มีแค่ห้องเดียวค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่ต้องการนัดหมายเยี่ยมชมโครงการ หรือต้องการดูห้องตัวอย่างและบรรยากาศจริงของตัวโครงการ ASHTON ASOKE สุดยอดทำเลใจกลางเมืองนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง หก สอง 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 หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท อนันดา ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ